สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ คุณรู้ไหมครับว่ากิจกรรมบนเตียงนั้นมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิด มันไม่ใช่แค่การสนองนีดหรือระบายความใคร่เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังส่งผลดีต่อสุขภาพอีกด้วย ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า ประโยชน์ที่คุณไม่เคยรู้ของเรื่องบนเตียงนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน แล้วคุณจะรู้ว่าเซ็กนั้นมีประโยชน์มากแค่ไหนครับ ตามไปดูกัน ข้อที่หนึ่ง ทำให้อายุยืน ในขณะที่คุณกำลังมีเซ็กกันนั้น ร่างกายของคุณจะได้ออกกำลังกายในทุกส่วนครับ กระดูกและกล้ามเนื้อของคุณได้เคลื่อนไหวอย่างเต็มที่ ช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกายให้ทำงานได้อย่างปกติ จึงทำให้ช่วยยืดอายุของคุณไปได้อีกนานครับ ข้อที่สอง ทำให้ความจำดี ในขณะที่คุณกำลังมีเซ็ก เลือดของคุณจะไหลเวียนในร่างกายอย่างรวดเร็ว ทำให้ช่วยเร่งอัตราการเต้นของหัวใจ ส่งผลต่อเนื่องกับระบบการหายใจ ช่วยให้คุณได้ผ่อนคลาย และมีความจำที่ดีขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่สาม ทำให้ไม่อ้วน เพราะการมีเซ็กเป็นส่วนหนึ่งของการออกกำลังกายที่จะช่วยให้ร่างกายของคุณได้เผาผลาญไขมันไปได้หลายกิโลแคลอรี่กันเลยทีเดียวครับ ข้อที่สี่ ทำให้หน้าเด็ก จากการวิจัยพบว่าผู้ที่มีเซ็กต่อเนื่องกัน สาม ครั้งต่อสัปดาห์ จะช่วยลดอายุให้หน้าตาดูอ่อนกว่าวัยลงไปอีกหลายปีเลยทีเดียวล่ะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าความรู้สึกที่ได้ผ่อนคลาย ได้นอนหลับสนิทและร่างกายได้เคลื่อนไหวครบทุกส่วน จึงทำให้คุณหน้าใสและหน้าเด็กลงไปด้วยครับ ข้อที่ห้า ทำให้ห่างไกลจากโรคมะเร็ง การมีเซ็กที่ดีช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชาย และช่วยปกป้องผู้หญิงให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งเต้านมได้อีกด้วยครับ มีความสุขแถมได้ดูแลสุขภาพไปในตัว จะมีอะไร perfect ไปกว่านี้กันล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า ประโยชน์ที่คุณไม่เคยรู้ของเรื่องบนเตียง จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา เมื่อรู้ประโยชน์อย่างนี้แล้ว ก็อย่าละเลยกิจกรรมนี้ไปเลยนะครับ คุณหนุ่มๆสาวๆทั้งหลาย ลองดูได้ไม่ผิด แต่ก็ควรป้องกันกันเอาไว้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ